วันที่สามค่ะทุกคน ตอนนี้อยู่ที่สถานีทาเคโอะออนเซ็นนะ ก็คือเมื่อเช้าตื่นมาแล้วก็ ตื่นสายก็เลย รีบๆๆๆทำนะ ไม่ได้อัดคลิปตั้งแต่เช้า วันนี้นะเราจะไป Nagasaki กันนะคะ โดยเราจะนั่งชินคันเซ็นไปนะคะ ขึ้นชินคันเซ็นจากสถานีฮากาตะนะคะ มาเปลี่ยนสายรถที่ทาเคโอะออนเซ็นก่อนเนาะ ตอนนี้เรามีเวลาเปลี่ยนรถนะคะ ประมาณ ครึ่งชั่วโมงก็เลยมาอัดคลิปได้เนาะ บรรยากาศภายในทาเคโอะออนเซ็นเนี่ย คือเราก็เดินออกมาแล้วก็ซื้อของจับจ่ายใช้สอยได้นะ จะบอกว่าที่เนี่ยดังเรื่องเครื่องปั้นดินเผา เพราะฉะนั้นถ้าใครอยากจะได้ถ้วยชามอะไรน่ารักน่ารัก ก็สามารถซื้อกลับไปก็ได้นะคะ อันนี้คือเครื่องปั้นดินเผานะคะ ก็มี หลายอย่างมากๆเลยนะ แล้วก็ ราคาค่อนข้างเอาเรื่องอยู่ พอสมควรนะคะ ก็ประมาณถ้วยละพันอะไรอย่างนี้นะคะ แต่ถ้าใครชอบนะก็ซื้อกลับก็ได้นะคะ ไม่มีปัญหาเลย แต่ว่า เอ่อ ตอนแบกก็ดูดีๆนิดนึงนะคะ
นอกจากจานชามแล้วนะคะ ก็ยังมีสร้อยเนาะแล้วก็มีพวกอ c เซสซอรี่ต่างๆ ให้เราเลือกซื้อนะ น่ารักมากเลยอ่ะ ต่างหูเข็มกลัดก็น่ารักนะ แวะช็อปกันได้นะคะ ราคาก็ อืม เอาเรื่องอยู่ <laughs>
หนาวไม่ไหวแล้วค่ะทุกคน มาเป็น หนาวไม่ไหวแล้ว อันนี้คือรถไฟที่เรากำลังจะเปลี่ยนขบวนนะคะ ไป Nagasaki กันนะ แล้วก็คันนี้จะเป็นคันใหม่นะ เอาจริงๆน่ารักตั้งแต่ข้างหน้ารถไฟอ่ะ ก็คือแบบ ฟุตสึโฮชินะคะ เป็นดาวสองดวง หมายเลข สี่ศูนย์สี่เจ็ด นะ หลายๆคนก็จะมาถ่ายรูปกับหัวขบวนแบบนี้นะคะ สวยๆเก๋ๆน่ารักมากเลยนะคะทุกคน อันนี้คือตู้สองนะทุกคน ถ้าตู้สองเนี่ยเขาจะมีเป็นคาเฟ่แบบนี้ด้วยนะ คือทุกคนสามารถที่จะ ใช้บริการตู้นี้ได้นะคะ กินข้าวก็คือตู้สองได้เลย
ตรงตู้สองที่ให้รับประทานอาหารได้นะคะ จะมีเคาน์เตอร์สำหรับการขายอาหารแล้วก็เครื่องดื่มนะคะ รวมถึงขนมหวานด้วยนะคะ นอกจากนั้นนะคะ ตรงนี้นะคะ ทุกคนสามารถที่จะซื้อพวก souvenir ของเล็กๆน้อยๆนะคะ ติดไม้ติดมือกลับบ้านได้นะคะ มีทั้งผ้าเช็ดหน้านะคะ มีทั้งเข็มหมุดที่เป็นเหมือนเข็มกลัดนะคะ ที่รองแก้วผ้าขนหนู พวงกุญแจเล็กๆน้อยๆน่ารักน่ารักนะคะ ส่วนตัวเหมียวนะคะก็ได้กลับมาก็จะเป็นผ้าขนหนูนะคะ แล้วก็จะเป็นที่รองแก้วนะคะ สวยๆเลยนะคะ ที่ซื้อเครื่องดื่มนะคะ จ่ายเงินแล้วบางครั้งเขาจะเทให้ที่เคาน์เตอร์ค่ะ แต่ถ้าเขาไม่ได้เทให้นะคะ ก็สามารถที่จะมาหยิบที่ตู้เย็นด้านหลังแบบนี้ได้เช่นกันค่ะเครื่องดื่มของหวานและอาหารที่เราต้องการเรียบร้อยแล้ว ก็ให้ทุกคนนะคะ กลับไปทานที่ตู้ของตัวเองก็ได้ หรือใครสะดวกนั่งที่คาเฟ่ก็นั่งทานที่ตู้สองได้เลยเช่นกันค่ะ ตัวเหมียวค่ะ จองที่นั่งมาตรงตู้สามนะคะ เรียกว่าใกล้กับตู้สองมากเลย แล้วก็คาเฟ่เต็มด้วย ก็เลยถือกลับมานั่งกินที่ตู้ของตัวเองนะคะ บรรยากาศในตู้สามก็ประมาณนี้เลยค่ะ รถไฟคันนี้นะคะจะวิ่งเลียบข้างทางนะคะ ไปยังสถานที่จุดหมายปลายทางของเราคือ Nagasaki แต่จะแวะพักตามสถานีต่างๆ ให้เราลงมาช้อปปิ้งซื้อของจากชาวบ้าน ซึ่งเขาก็น่ารักมากเลยค่ะ ทุกครั้งที่รถไฟออกเขาจะมายืนบายบายเราด้วยนะคะ
ที่ตู้หนึ่งนะทุกคนเขาจะมีไปรษณียบัตรแบบนี้นะ ก็คือเอาเข้ามาปั๊มได้เลยนะ ใส่ลงไปแบบนี้เราจะต้องปั๊มสามอันนะ อันนี้เหมียวเลือกสีนี้มานะคะ ทุกคนสามารถมาปั๊มได้ที่ตู้หนึ่งนะ ถ้าเกิดว่าใคร มารถคันนี้นะคะฟุตสึโฮชิสี่ศูนย์สี่เจ็ดนะคะ ตู้หนึ่งจะเป็นตู้ที่มีห้องน้ำแล้วก็มีตาปั๊มแบบนี้ อย่าลืมมาปั๊มกลับบ้านกันนะ ถ้าใครมา ด้านหลังเป็นโปสการ์ดนะ จริงๆสามารถที่จะส่งกลับบ้านได้ด้วยนะ
รถไฟคันนี้นะคะวิ่งไปเรื่อยๆก็จะวิ่งเลียบทะเลนะคะ รวมถึงบางครั้งเนี่ยเหมือนวิ่งอยู่กลางทะเลเลยนะ บรรยากาศสวยมากเลยนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าวิ่งผ่านบ้านของชาวบ้านเนี่ย ถ้าชาวบ้านเขาเห็นนะคะ บางครั้งเขาก็โบกมือทักทายเราด้วยเช่นกันค่ะ
ตอนนี้ถึง Nagasaki แล้วนะคะทุกคนก็คือลงจากรถไฟมาเนาะเสียดายมากเลยเพราะว่าเราไม่รู้ว่าขึ้นรถไฟสตาร์ตัวนี้จะต้องจองโอเบนโตะนะคะ ไม่งั้นก็คือไม่ได้ ตอนแรกคิดว่าจะมาหาซื้อเบนโตะอะบนรถไฟแต่ว่าถามเขาแล้วเขาบอกว่าถ้าไม่จองมาก็คือไม่ได้เนาะลงจากสถานีมานะคะ จะเจอคล้ายๆเป็น ตลาดแบบซุปเปอร์มาร์เก็ตเล็กๆนะแล้วก็จะมีร้านอาหารอยู่ตรงนี้เยอะมากเลย ถ้าใครไม่ได้จองเบนโตะมาก็สามารถมากินตอนถึงสถานีได้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราหากินกันตรงนี้ก่อนแล้วเดี๋ยวเราค่อยเข้าเมืองไปดูที่เขาลงบอมกันเนาะ ก็เดี๋ยวจะพาไปดูค่ะว่ามันหดหู่แค่ไหน จะบอกว่าตอนนั้นญี่ปุ่นน่าสงสารมากๆเลย ถ้ามีโอกาสเดี๋ยวไว้จะมาเล่าประวัติศาสตร์ตรงนี้ให้ฟังอีกทีหนึ่งนะคะ แต่กลับมาสู่ร้านอาหารก่อน ร้านอาหารตรงนี้มีหลายร้านนะ เลือกได้เลยนะคะ มีตั้งแต่ข้าวแกงกะหรี่ยันราเมงเลยนะ อยากกินอะไรชอบกินอะไรก็มากินที่สถานีได้ แต่ถ้าใครนะคะ อยากจะทานบนรถไฟเปิดประสบการณ์ใหม่แนะนำค่ะ ตอนกดจองรถไฟให้กด จองโอเบนโตะไปด้วยเลยนะคะ เดี๋ยวขอตัวไปกินข้าวก่อนแล้วเดี๋ยวพาเข้าเมืองกันอีกทีหนึ่งนะคะ มาแล้วนะทุกคนสรุปก็คือจบกันที่ร้านอุด้งนะคะ ซึ่งวันนี้สั่งมาเป็นอุด้งเนื้อเนาะก็อยู่ในสถานีเหมือนเดิมนะคะ เดี๋ยวเรามาชิมกันดีกว่าว่ารสชาติจะเป็นยังไงนะคะ มันจะเป็นแบบควันขึ้นควันออกปากมาก ชิ้นเนื้อนะคะ เนื้ออร่อยมากอะยังไงเดี๋ยวเมลขอตัวไปกินก่อนนะคะ
กินข้าวอิ่มแล้วก็พร้อมรบต่อค่ะ เดินออกจากสถานีมานะคะ เดี๋ยวเราจะเดินไปตามทางเรื่อยๆเพื่อขึ้นรถรางค่ะ
รถรางก็ขึ้นได้ค่ะ หนึ่งร้อยสี่สิบ เยนเท่านั้นนะคะ ถึงแล้วนะคะ ที่แรกก่อนที่เราจะเข้าไปดูระเบิดกันนะ ก็ตรงนี้เป็นสวนสันติภาพนะคะ สองข้างทางก็ยังเต็มไปด้วยซากุระอยู่บ้าง อาจจะไม่ได้แบบฟูขนาดวันแรกๆที่เรามาถึงนะ แต่ว่าไม่ได้แย่เลย
สันติภาพแห่งนี้ก่อนเคยเป็นคุกเก่าค่ะ เป็นศูนย์กลางของการลงระเบิดปรมาณูที่นางาซากิค่ะ คุกข้างหน้านี้นะคะทำเพื่ออุทิศแก่ดวงวิญญาณของผู้เสียชีวิตจากเหตุการณ์ระเบิดปรมาณูในครั้งนี้ค่ะวลีที่ทุกคนเห็นอยู่ตรงนี้นะคะ มือชี้ขึ้นฟ้าหมายถึงภัยของปรมาณูค่ะ ส่วนแขนที่เหยียดยาวหมายถึงสันติภาพ และดวงตาที่ปิดอยู่หมายถึงการอธิษฐานให้ผู้รอดชีวิตมีความสุขค่ะ ระฆังแห่งสันติภาพสร้างขึ้นเพื่ออุทิศแก่เด็กที่ได้รับผลกระทบจากภัยระเบิดปรมาณู ซึ่งเป็นช่วงที่ขาดแคลนน้ำและกระหายน้ำตอนเสียชีวิตค่ะ นอกจากที่กล่าวมาข้างต้นนะคะ ยังมีประติมากรรมรูปปั้นอื่นๆ ที่สื่อความหมายถึงสันติภาพและความสงบสุข ให้ได้เดินชมในบรรยากาศที่ดูสงบเงียบในสวนสันติภาพแห่งนี้เลยค่ะ
เราเจอไอติมนะคะ ขอแวะกินไอติมก่อนนะ ซึ่งเป็นไอติมที่แค่ เจ็ดสิบ แคลอรี่เท่านั้นนะคะ แต่ว่ามันมีความพิเศษมากกว่านั้น เพราะว่าเขาตักไอติมเป็นรูปดอกกุหลาบอะทุกคน คือมันน่ารักมากเลย เราจะถ่ายให้ดูนะคะว่าเขาตักเป็นแบบไหนนะได้มาแล้วนะทุกคน แบบน่ารักมาก แล้วก็ มันไม่ใช่เนื้อ soft serve เหมือนแบบทั่วไปนะ คือมันจะมีความเป็นเกล็ดน้ำแข็งอยู่อะ แต่ว่ารสชาติมันแบบนมนะ แล้วมันอร่อยมากที่สำคัญคือสวยและน่ารักมาก ที่สำคัญกว่านั้นคือคนขายหล่อมากค่ะทุกคน มาตามกันได้นะ น้องคงอยู่สวนสันติภาพแหละ นี่เลยร้านนี้นะคะ ช่วยน้องทำมาหากินนะคะ อุดหนุนค่ะ ตอนนี้เหมียวเดินจากสวนสันติภาพออกมานะคะกำลังจะเดินไป museum แล้วนะ เดี๋ยวเหมียวจะเข้าไปดูใน museum นะคะ แล้วก็จะถ่ายให้ทุกคนดูด้วยในส่วนที่ถ่ายได้นะคะ รวมถึงจะ พากย์อธิบายให้ด้วยละกันนะคะ สั้นๆเนาะ แต่ถ้าใครอยากดูคลิปเต็มเป็นประวัติศาสตร์ของจังหวัดนี้หรือในช่วงที่บอมลงนะคะ ก็เมนไว้ได้นะคะ เดี๋ยวเหมียวจะมาเล่าเรื่องราวให้ฟังกันได้นะคะ
เมื่อถึงทางเข้าพิพิธภัณฑ์นะคะ ทุกคนจะเจอทางเดินวนแบบนี้นะคะ เริ่มจากประมาณปี สองพัน ย้อนไปสู่วันที่เกิดระเบิดปรมาณูค่ะ ในวันที่ เก้า เดือนสิงหาคม ปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบห้า เวลา สิบเอ็ดโมงสองนาที อเมริกาได้ลงระเบิดลูกที่สอง มีชื่อว่าแฟตแมน ที่จังหวัด Nagasaki คาดว่ามีผู้เสียชีวิตกว่า เจ็ดหมื่นสามพันเก้าร้อย คน ฮิโรชิมาและ Nagasaki ถูกหย่อนระเบิดเหนือเมืองไม่สูงมากเพื่อให้อานุภาพการทำลายล้างกระจายออกในวงกว้าง ด้วยเจตนากวาดให้ได้มากที่สุด Nagasaki ไม่ใช่เป้าหมายแรกของสหรัฐในการลงระเบิดในครั้งนี้ โคคุระต่างหากที่เป็นเป้าหมาย แต่เนื่องด้วยสภาพอากาศที่เต็มไปด้วยเมฆหมอกและควัน ทำให้สหรัฐอเมริกาเลือกลง Nagasaki แทนอย่างกระทันหัน คนที่รอดชีวิตจากเหตุการณ์ทิ้งระเบิดจากทั้งสองเมืองในปี หนึ่งเก้าสี่ห้า คนพวกนี้จะถูกเรียกว่าคนฮิบาคุชาค่ะ คนพวกนี้ถูกปิดบังจากภายนอกเพราะสหรัฐต้องการปฏิเสธว่าคนเหล่านี้ไม่ได้รับผลกระทบในระยะยาว แต่ต่อมาญี่ปุ่นก็ให้การรักษาพยาบาลแก่ผู้รอดชีวิตเหล่านี้ฟรีค่ะ ในปี หนึ่งเก้าเจ็ดแปด ชาวเกาหลีที่ถูกบังคับมาใช้แรงงานที่ญี่ปุ่นก็ได้รับสิทธิ์ในการรักษาพยาบาลฟรีเช่นกันค่ะ
ตอนนี้ก็ออกมาจาก museum แล้วนะทุกคน แล้วก็กำลังจะ กลับฟุกุโอกะนะคะ กลับฮากาตะกันเลยนะ กลับไปพักที่โรงแรมนะคะ ก็คือตอนนี้เป็นเวลาห้าโมงแล้ว ก็วันนี้ก็จบประมาณนี้นะคะ หนึ่งวัน ของ Nagasaki นะ นั่ง tram กลับมาที่ Nagasaki station แล้วเดี๋ยวนั่งชินกันเซ็นกลับฟุกุโอกะกันนะคะ พรุ่งนี้ก็เดี๋ยวจะไป Kumamoto นะ แล้วก็ที่ Kumamoto เนี่ยจะมีของฝากเยอะมากเลย ใครอยากซื้อพวกกล่องอะไรน่ารักน่ารักก็ที่นู่นมีนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูอีกทีวันพรุ่งนี้นะ วันนี้ขอปิดคลิปแค่นี้เลยค่ะ เดี๋ยวจะกลับโรงแรมนะ กินข้าวแถวๆนั้นแล้วก็ พักเท้าละ เพราะว่าเดินมาหลายวันแล้วนะคะ ยังไงก็ติดตามกันต่อนะ เหลืออีกไม่กี่วันก็จะกลับไทยแล้วนะคะ